กันจนเราก็ติด
ครับ
โอ้ย
สวยสวยมาไหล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 
ซึ่ง
ค่ะ เชอร์มานสันติวิวัฒนพงศ์นะคะ วันนี้ก็ถือว่าเล่นตามเกมได้ดีค่ะ เล่นได้ตามแผนที่วางไว้แล้วก็ เอ่อพัตพัตพัตลงเยอะขึ้น <laughs> ก็เล่นเล่นตามแผนที่วางไว้ แล้วก็ มีช็อตผิดพลาดน้อยลงจากเมื่อวานค่ะ จริงๆเมื่อวานนี้ตีไม่ค่อยดีเพราะว่าไม่ได้แข่งนาน แล้วก็ ยังรู้สึกเกร็งอยู่อะค่ะ แล้ววันนี้ก็พยายาม relax มากขึ้น แล้วก็ค่อยๆตีไปแต่ละช็อตแต่ละช็อต มีหลุมสิบเจ็ดค่ะ ตีไปกลางแฟร์เวย์แต่ว่าสภาพแฟร์เวย์มันไม่ดีเท่าไหร่ ก็เลยพัตไกลแล้วด้วย เป็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะ เหมือนตอนพัตก็ อยู่ดีๆลูกก็ไปแล้วก็แบบเหมือนไม่รู้สึกตัวว่าตัวเองพัตก็เลยสร้างพัตไป ก็เหมือนคุมยังสติยังไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเท่าไหร่ พรุ่งนี้ก็ต้องพยายามมีสติให้ได้ทุกช็อตค่ะ ก็จริงๆสนามนี้ก็ถ้าถ้าตีตามที่วางแผนไว้ได้ค่ะ คือมันไม่จำเป็นต้องตีไกลหรืออะไร แค่แบบตีให้มันแม่นตามที่เราวางแผนได้ ก็ก็พอแล้ว จริงๆเป้าหมายแบบเนี้ยคือแค่อยาก โฟกัสกับตัวเองว่าแบบแต่ละช็อตอยาก commit กับช็อตให้ได้มากที่สุดค่ะ เพราะว่าเหมือนกำลังฝึก แบบฝึกให้มัน commit กับลูกให้อยู่กับตัวเองให้ได้อะไรเงี้ยค่ะ ฝึกซ้อมไปด้วยในตัวค่ะ เพราะว่าอนาคตยังไงเราก็ต้องออกไปต่างประเทศอยู่แล้ว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ปวลิสายกโทนค่ะ วันนี้พัตไม่ค่อย พัตไม่ค่อยดีค่ะวันนี้พัตไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็คือมันก็มีคืออาจจะด้วยว่าวันนี้ตีเหล็กไม่ได้ไม่ไม่ได้ดีเท่าเมื่อวานด้วยอะไรเงี้ยค่ะ tee shot ยังดีอยู่แต่ว่า พอเราไม่ได้ on ในระยะที่เหมือนแบบทำเหมือน chance ของเมื่อวานมันมันมันมากกว่าวันนี้มันก็เลยเหมือนไม่ได้ทำได้ ได้ดีเท่าเมื่อวานอะไรเงี้ยค่ะแต่พัตไม่ค่อยดีด้วยวันนี้คงทำให้ดีที่สุดอะค่ะคือมันมันเป็นเกมที่กอล์ฟมันเป็นเกมที่เราต้องสู้ตัวเองอยู่แล้วเงี้ยค่ะเราต้องแบบ คือเราจะไปโฟกัสคนอื่นไม่ได้เราเราอยู่ที่ว่าเราอยู่ตรงเนี้ยเราทำอะไรเรา โฟกัสที่อะไรวันนี้เราเสียอะไรพรุ่งนี้เราต้องแก้อะไรบ้างเงี้ยค่ะก็อยู่กับตัวเองแล้วก็เล่นให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุดอะค่ะวันนี้เดี๋ยวก็ถ้ามีเวลาเดี๋ยวคงไปซ้อมไดสักหน่อยอย่างเงี้ยค่ะคือจริงๆก่อนจะไปถึงพัตมันคือเราตีไปไม่ใกล้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเหมือนพอ on ไกลๆแล้วกรีนที่นี่มันแบบมันนุ่มบ้างแข็งบ้างเงี้ยพอ พอมันฟูๆแล้วมันลายมันเยอะอย่างเงี้ยค่ะมันมันก็เลยแบบตีไม่ใกล้เท่าที่ควรอย่างเงี้ยค่ะก็ คงคงไปซ้อมให้ดีขึ้นแล้วก็อาจจะซ้อมพัตนิดหน่อยค่ะขอบคุณค่ะ